หนูนอนเยี่ยวเลยเหรอลูก หนูขยันมากขนาดนอนเยี่ยวเลยเหรอ ทำไมไม่ลุกยืนล่ะ บอกแม่แม่ด้วยว่าหนูมีชื่อแล้ว ขอบคุณแม่แม่ก่อนเร็ว แจ่มแจ๋ว นะครับ เจ๊ปิ๋วเลือกชื่อให้แล้วนะครับ พี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ตั้งชื่อให้ลูกสาวแคระของผม ลูกสาวแคระตอนนี้สิบหนึ่งเดือนกับสิบสองวันแล้ว นางนอนเยี่ยวเลยพี่น้องครับ <laughs> ความขยันของนาง นี่ ขอบคุณมากนะครับ ที่ตั้งชื่อให้ลูกสาวตัวเล็กของผม อ่า เจ๊ปิ๋วเลือกชื่อว่าแจ่มแจ๋วครับ เจ๊ปิ๋วบอกว่าชื่อแจ่มแจ๋วเพราะดี พี่น้องท่านใดที่ตั้งชื่อให้ตรงกับใจเจ๊ปิ๋ว นะครับ ตั้งชื่อตรงกับใจเจ๊ปิ๋วคือชื่อแจ่มแจ๋วติดต่อรับรางวัลเป็นเสื้อซันดาฟาร์มหนึ่งตัว จากเจ๊ปิ๋วได้เลยครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับ ติดต่อได้เลยนะครับ บอกไซส์เจ๊ปิ๋วบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรเดี๋ยวส่งไปให้เลยครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ร่วมกันตั้งชื่อมาให้นะครับ แต่พิจารณาแล้วน้องเป็นควายตัวเล็กเดือนครึ่งเดือนสิบสองวันตัวขนาดนี้เองน้ำหนักยี่สิบกว่ากิโล ก็แต่แข็งแรงมากเจ๊ปิ๋วก็เลยบอกว่าชื่อแจ่มแจ๋วน่ารักดี นะครับ ต่อไปน้องก็มีชื่อแล้วนะครับ ชื่อว่าน้องแจ่มแจ๋ว